สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อนะครับ ทางช่องอีสานบ้านนา แนวทางพารวยนะครับ มื้อนี้ก็จะมาลงคลิปแนวทางนะครับ จะมาเฮ็ดแนวทางลาวกาชาดนะครับ ลาวกาชาดของวันที่ วันนี้จะเป็นวันที่ 11 นะครับ วันที่ 11 11 เดือน 8 68 สำหรับแนวทางกาชาดของเฮาก็ได้ลงทุกมื้อพี่น้อง แต่ก็บ่ได้เอามาลงคลิปเนาะ ก็ลงให้ทีมงานหมู่พวกครับ เอาไปเล่นนะครับ เอาไปเป็นแนวทาง แต่มื้อนี้ก็ทางช่องก็ได้เอามาลงนะครับ ทางช่องอีสานบ้านนา หรือว่าแนวทางพารวยนะครับ มื้อนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ เอามาเป็นแนวทาง สำหรับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็อาจจะบ่มีย้อนหลังให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ผ่านไปก็ได้ลงอยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็เข้าอยู่ ก็คือว่าล่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดตัวนี้เนาะครับ ก็บ่ว่ากัน ก็เป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องเฮาได้เลือกเบิ่งนะครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ไปเปรียบเทียบเบิ่ง คันสนใจก็ตามนะครับ บ่สนใจก็ผ่านนะครับ ก็ฝากนะครับ ทางช่องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ได้เฮ็ดคลิปหรือเฮ็ดแนวทางให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับทางช่องอีสานบ้านนา หรือแนวทางพารวยนะครับ สิมีกำลังใจได้เฮ็ดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ได้ติดตามนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วันที่ 11 วันที่ 11 นะครับ แนวทางของเฮามื้อนี้ก็ได้รูดนะครับ วิ่งรูดนะครับ อยู่ที่ 8 กับ 9 นะครับ 8 9 สำหรับแนวทางของเฮานะครับ 8 9 จับคู่ก็จับคู่ไปที่ 80 81 82 83 9 ก็ 90 91 92 93 สำหรับคู่เด่นของเฮามื้อนี้นะครับ คู่เด่นก็อยู่ที่ 89 นะครับ 89 คู่เด่น สำหรับสามตัวนะครับ ส่วนมากทางช่องก็สามตัวก็จะเป็นวินนะครับ จะเป็นวินนะครับ อาจจะพี่น้องครับ ทาง FC บางท่านก็อาจจะรู้จะเข้าใจนะ บางท่านก็อาจจะบ่รู้บ่เข้าใจนะครับ มันขึ้นอยู่กับพี่น้องเฮาที่เคยติดตามมานะครับ แต่ส่วนมากทางช่องก็จะเล่นเป็นวินนะครับ จับวินให้นะครับ สำหรับสามตัวนะครับ เพื่อพี่น้องก็ได้ไปพิจารณาเบิ่งนะครับ เพราะว่าแต่สามตัวหรือสองตัวนะครับ ลางเทื่อมันจับคู่บ่เข้านะครับ แต่มันเข้าอยู่ในรูดนี้ ในวินเนาะครับ ตอนนี้เฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับ เอาไปเป็นแนวทางนะครับ สำหรับวินของเฮามื้อนี้ก็ วินรวยรวยนะครับ 8 9 0 1 2 3 นะครับ นี่สำหรับวินของเฮานะครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ เอาไปเป็นแนวทางนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากเล่นสามโตนะครับ แต่ก็บ่แนะนำนะครับ ให้เล่นการพนันเนาะครับ ให้เป็นเพียงแนวทางซื่อๆ นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ สำหรับแนวทางก็มีเข้ามีหลุด อันนี้ก็อย่าว่ากันเนาะครับ แต่ก็ได้เฮ็ดมาดนแล้วล่ะพี่น้อง แต่บ่มีโอกาสได้เอามาลงเนาะครับ มื้อนี้ก็เลยเป็นมื้อแหกแหกหมานนะครับ เอามาลงให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ได้ติดตามเบิ่งนะครับ พิจารณาเบิ่งเนาะครับ ถ้าสนใจก็ติดตาม แต่บ่สนใจก็ผ่านได้เนาะครับ ก็จะต่อไปก็จะลงให้ซุมื้อซุมื้อนะครับ ลงให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ได้เปรียบเทียบเบิ่งเนาะครับ สำหรับพวกที่สนใจแนวทางพารวยเนาะครับ ทางช่องอีสานบ้านนาก็ได้เอามาลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นมื้อนี้เป็นคลิปแรกนะครับ สำหรับแนวทางลาวกาชาดเนาะครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยพบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ